ทุกการต่อสู้ในกระบวนการประชาธิปไตยจะได้เห็นถึงพลังที่เข้มแข็งความศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยวันนี้ที่ถนนอักษะนะครับหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์จะต้องจดจำไว้ว่าหัวใจของการต่อสู้ได้ขยายไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้แล้วติดตามจากรายงานของทีมข่าว DNN ครับ
พลังการต่อสู้ทุกครั้งของคนเสื้อแดงยังคงยิ่งใหญ่เสมอมา นับตั้งแต่หลังการปฏิวัติรัฐประหาร การทำงานที่เป็นขบวนการ การปกป้องประชาธิปไตยที่หัวใจถูกหลอมรวมให้เป็นหนึ่งเดียวในทุกครั้ง ถือเป็นการขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่และยาวนานมากที่สุด นั่นเป็นเพราะหลักการที่ถูกต้อง เป็นธรรม อยู่บนข้อเรียกร้องที่เป็นประชาธิปไตย จึงทำให้ทุกครั้งที่มีการต่อสู้ คนเสื้อแดงจึงสามารถรวบรวมมวลชนได้อย่างน่าประทับใจ สร้างปรากฏการณ์ให้กับกระบวนการประชาธิปไตยทั้งในและต่างประเทศอย่างไม่ต้องสงสัย ถึงวันนี้ที่ถนนอักษะ วันแห่งการปราบกบฏ ข้อเรียกร้องเหล่านั้นยังถูกถ่ายทอดอย่างตรงไปตรงมา ตามแนวทางที่ถูกต้อง และได้ขยายแนวร่วมไปยังในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่แข็งแรงทางการเมือง อย่างในพื้นที่ภาคใต้ได้มากขึ้น โดยเฉพาะเสียงสะท้อนของคนในพื้นที่ภาคใต้ สามารถตอบข้อสงสัยได้เป็นอย่างดี โดยคนเหล่านี้ได้ชี้ให้เห็นว่า ปัจจุบันมีคนภาคใต้มากขึ้น ที่เชื่อมั่นในอุดมการณ์ของฝ่ายประชาธิปไตย และเห็นความไม่เป็นธรรมจากกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งถูกผู้มีอำนาจครอบงำ พร้อมกับชี้ให้เห็นว่าในพื้นที่ภาคใต้ยังไม่เห็นความพยายามพัฒนาจังหวัดจากพรรคประชาธิปัตย์อย่างเต็มที่ แต่กลับเห็นการทำหน้าที่ของพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันอย่างชัดเจน
บ้านเมืองของเรานะ ถ้าคนเป็นคนใหญ่เนี่ย คือจะทำอะไรก็ได้ คือไม่มีความถูกต้องอ่ะ คนกรุงเทพก็ถามว่าพี่เล็กสสพรรคประชาธิปัตย์ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในเป็นสสเนี่ย มีใครเคยมีกิจการเป็นของตัวเองมาบ้าง เราก็เจ็บแล้วก็จบสำหรับประชาธิปัตย์
แล้วเราทำไมถึงหันจากปปชเนี่ยมาสนับสนุนแนวทางของฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเงี้ยฮะ
ก็
เราเห็นอะไร
รักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วรักคือรักอ่ะรักมากรักตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อไทยรักไทยอ่ะ
เขาทำอะไรให้เราบ้างป่ะที่เป็นรูปธรรม
คือแบบหนึ่งนโยบายของเขาก็ทำให้เราว่า30 บาทรักษาทุกโรคเราก็ได้นะแล้วก็รถเมล์รถไฟฟรีแล้วพอคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นก็จะเป็นว่าผู้คนสูงอายุจะเพิ่มจากอายุ60ก็จะได้เป็น600เมื่อก่อนมัน500
แนวคิดอะไรต่างๆมัน
สวนทางกันมากเลยอย่างพี่เนี่ยกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยโดนสารพัดโดนด่าโดนว่าแต่ก็
แล้วทางบ้านเราที่ เราอยู่ยากป่ะ
ยากอยู่ยาก <laughs> แต่ตอนนี้เบาแล้ว
เพราะเขารู้ว่าเราเป็นเสื้อแดง
แต่เมื่อก่อนเนี่ยโห ขนาดทำงานเขายังไปบอกกับคนที่ซื้อของบอก อย่าไปเอานะเสื้อแดง
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยอะ คนเสื้อแดงนี่ลำบากมากภาคใต้อะคนภาคใต้จะเป็นเสื้อแดงยังมีอีกเยอะนะ แต่เขาไม่กล้าออกตัว
นอกจากนี้ในพื้นที่ภาคใต้ยังมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลใช้อำนาจและอาศัยวัฒนธรรมพื้นถิ่นกดดันคนพื้นที่ให้เกิดความเชื่อทางการเมืองตั้งแต่เกิดจนหลายคนมองฝ่ายประชาธิปไตยโดยเฉพาะคนเสื้อแดงเป็นศัตรู แต่ถึงปัจจุบันมีคนใต้ไม่น้อยที่มองเห็นว่าพรรคที่ตอบแทนคุณประชาชนได้อย่างชัดเจนมีนโยบายตอบสนองความต้องการที่แท้จริงได้ ให้ความเป็นธรรมเท่าเทียมนั่นคือพรรคเพื่อไทย
แตกต่างกันไงคือในเรื่องการทำงานให้กับ เวลานโยบายของเขาของประชาธิปัตย์เนี่ยเวลาเขาเข้าหาเสียงเขาไม่เคยมีเป็นนโยบาย ทีนี้คนใต้บางคนส่วนใหญ่กลุ่มใหญ่ที่เขาไม่เข้าใจคำว่านโยบายไง เขายึดพรรคพวก เขาจะยึดพรรคพวกเป็นหลัก ใช่ไหมแต่เขาไม่ได้เข้าใจว่านโยบายในการทำงาน เขาไม่ได้ทีนี้หลักของประชาธิปัตย์ที่มองจากความรู้สึกนะจากที่มองเนี่ยเขาไม่ได้ยึดหลักของ ประชาชนเป็นหลักแต่เขายึด ส่วนตัว ประชาธิปัตย์จะยึดส่วนตัว เขาไม่ได้ยึดว่าเอาประชาชนเป็นหลัก ฉะนั้นภาคใต้จึงจะเจริญช้ากว่าภาคอื่น ในเรื่องการบริการประชาชนในเรื่องว่าสิ่งที่ประชาชนจะได้จากพรรคการเมืองอ่ะ มันเลยไม่พัฒนาเท่าที่ควร วันนี้เคยเสนอเหมือนกันว่าทำไมบ้านเราถึงไม่สร้าง มาตรฐานให้กับ ประชาชน เพราะก่อนอื่นเราต้องสร้างมาตรฐานให้คนเนี่ยมีความรู้ในเรื่องนี้ ก็สมกับที่เขาว่านั่นแหละที่ประชาธิปัตย์พูดว่าคนใต้เข้าใจระบบ ประชาธิปไตยแค่ 10% อีก 90% เนี่ยเขาสามารถที่จะ พูดยังไงก็ได้
เสียงสะท้อนเหล่านี้ยังเน้นย้ำให้เห็นว่าคนเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยได้รับการยอมรับมากขึ้นในพื้นที่ทางการเมืองที่ไม่มีผู้แทนราษฎรทำหน้าที่เป็นปากเสียงแทนประชาชน เพราะคนเหล่านั้นเห็นภาพการทำงานการบริหารประเทศเห็นพัฒนาการมาทุกยุคทุกสมัยเชื่อมั่นในนโยบายเชื่อมั่นในตัวผู้นำและศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย ที่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้จริงในทุกพื้นที่ในทุกมิติทางการเมืองในทุกความเชื่อ เพียงขอให้ทุกคนยึดมั่นในหลักการยึดมั่นในแนวทางที่ถูกต้องตามวิถีทางในระบอบประชาธิปไตยที่ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งมาเป็นผู้กำหนด ทีมข่าว DNN รายงาน